สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ สวัสดีแฟนเพจช่องดำและก็ช่องแดงนะคะ แล้วก็ทางช่องฟ้าด้วย เพราะว่าเราตอนนี้เราก็เปิดในช่องฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงมากมาย แต่เราก็จะเริ่มลงแล้วต่อไปนี้ คือวันนี้เราจะมาเล่าถึงเรื่อง เพียงแค่เงินสินสอด ทำไมถึงเทเรา ก็อันนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เจอฝรั่งดีนะคะ เจอฝรั่งดีมาก ฝรั่งส่งเสียให้เดือนละ 20,000 20,000นะ น้องเขามีลูกติดด้วย ฝรั่งส่งเสียให้เดือนละ 20,000ไม่ต้องทำงานบาร์อีกต่อไป แล้วก็คือฝรั่งเนี่ยจะไปเที่ยวประเทศไทยทุก 3 หรือ 4 เดือน แล้วทุกครั้งที่ไปก็จะให้เงินก้อน จะให้เงินก้อนนะคะ แล้วก็เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรที่ไหน คือเลี้ยง support อย่างดี อยากได้อะไรซื้อให้หมด และถ้าเขากลับประเทศเขา เขาจะทิ้งเงินให้ก้อนหนึ่ง และส่งเงินให้ใช้อีกเดือนละ 20,000 อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในผู้ชายที่ว่ามีฐานะพอสมควรในความรู้สึกน้องเขา ก็ไปหากันได้หลายครั้งอยู่ แล้วตอนนี้ฝรั่งก็อยากจะแต่งงานกับน้องคนนี้คือรักมาก ฝรั่งคนนี้ก็อายุ 60 up ส่วนน้องผู้หญิงคนนี้อายุยังไม่ถึง 30 ก็คิดจะแต่งงานกัน น้องก็โอเคแหละ ก็อยากจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เหมือนกัน คราวนี้เรื่องมันมาเกิด เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาเริ่มอยากจะแต่งงานกับน้อง เขาก็เลยว่าเออเดี๋ยวฉันจะรับรองเอาเธอไปเที่ยวที่บ้านฉันนะ แล้วหลังจากกลับมาเราจะเดินเรื่องแต่งงาน พอคุยถึงเรื่องแต่งงานปุ๊บ ในขณะที่ไม่ได้คุยเรื่องแต่งงานนะทุกคน ในขณะที่มาหาหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาก็สายเปย์พอสมควร ให้เงินใช้อะไรไม่ได้มีปัญหา ซึ่งน้องเขาก็คิดว่าฝรั่งคนนี้อยู่ในฐานะดีพอสมควร เลยคิดว่าถ้าคุยถึงเรื่องแต่งงาน เดี๋ยวถ้าเราไปเที่ยวไปบ้านเขาแล้ว คุยถึงเรื่องแต่งงานเราจะเรียกค่าสินสอด แต่ว่ายังไม่ได้พูดนะคะ ก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่บ้านเขา มาเที่ยวที่บ้านผู้ชายเนี่ย ผู้ชายทำงานอยู่ในคาสิโน คือมีรายได้ดีทำงานอยู่ในคาสิโน แล้วก็ผู้ชายคนนี้จะทำงานช่วงเย็น ถึงเกือบตั้งแต่เย็นถึงเที่ยงคืนตี 1ตี 2อะไรประมาณนี้ถึงจะกลับบ้าน ก็ในช่วงกลางวันเขาก็จะมีเวลาให้น้องเขา แล้วก็ตอนเย็นเขาต้องไปทำงาน เขาไปทำงานเนี่ยกลับมานะทุกคนกลับมา น้องคนนี้อันนี้เล่าในส่วนของน้องเขาก็เล่ามานะคะว่า ด้วยความที่หนูเหงาเขาก็บอกหนูว่าหนูสามารถที่จะไปเที่ยว Kneipe ได้ไปเดินเที่ยวคนเดียวได้อะไรได้ ถ้าเกิดว่าหนูเหงา เพราะเขาต้องทำงานในช่วงเวลากลางคืนอันนี้ไอ้ความที่น้องเขาบอกพี่หนูก็เรื่องอย่างนี้หนูก็ชอบหนูยังเด็กอยู่อายุหนูยังน้อย หนูก็ไปเที่ยว การที่หนูไปเที่ยวเนี่ย พอเขาจะกลับมาเขาก็ถามว่าเราอยู่ที่ไหน หนูก็บอกเขาว่าหนูอยู่ที่นั่นที่นี่เขาก็จะไปรับหนูกลับ หนูก็ไปเที่ยวไปนั่งดื่มตามสถานที่บันเทิงหลายๆอย่างหลาย ๆ ที่ทำ Kneipe ต่างจังหวัดเนี่ยต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยประเทศเยอรมันเขาเรียก Kneipe ก็จะไปนั่งดื่มก็มีผู้ชายมาจีบเยอะแยะเราก็เป็นสาวเอเชียเนาะอายุก็ยังน้อยมีผู้ชายมาจีบเยอะแยะตอนนี้ฝรั่งก็เลยบอกว่า เออเธอ เอาไว้ถ้าอย่างเงี้ยต่อไปถ้าให้เธอมาวันไอ้นี่ได้วันไอ้นี่ดีกว่า วันที่ฉันว่างดีกว่าอย่ามาคนเดียวเพราะว่าฝรั่งก็ห่วงอะเนาะก็ห่วงเออ ก็ห่วง น้องเขาก็เออ เข้าใจ แต่ก็นั่งดื่มที่บ้าน ก็นั่งดื่มที่บ้านก็คือเป็นคนชอบดื่มชอบปาร์ตี้นั่นซึ่งฝรั่งเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแฟนเขาเป็นคนแบบนี้ คราวนี้ก็คุยกันถึงเรื่องแต่งงาน น้องเขาก็ยื่นข้อเสนอว่า เออถ้าแต่งงานน้องก็ถามก่อนว่า ถ้าแต่งงานกันเนี่ย เธอฉันมาอยู่ที่เนี่ย ฉันจะใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไงเขาก็บอกว่าเธอไม่ต้องทำงาน ฉันจะเปิดร้านอาหารไทยให้เธอ ตอนเนี้ยเธอในขณะที่เธออยู่ประเทศไทยเนี่ยเธอก็ไปซ้อมทำอาหารอันนู้นอันนี้คิดได้เลยว่าเธออยากจะทำเมนูอะไรอะไรอย่างเงี้ยฉันจะพอแต่งงานเสร็จอะไร ฉันจะเดินเรื่องที่จะเปิดร้านอาหารให้เธอ ร้านอาหารเล็ก ๆ ให้เธอ ซึ่งก็คือเปิดกิจการให้ไม่ต้องไปทำงานอื่น mini job หรืออะไรไม่ต้อง เขาจะทำอย่างนี้ให้ ตอนนี้พอคุยกันถึงเรื่องนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า เออ โอเค คือน้องเขาก็พูดง่ายๆว่าน้องเขาก็คิดว่าเขาโชคดีในระดับหนึ่งที่ว่าฝรั่งไม่ให้เขาทำงาน มาถึงก็จะเปิดธุรกิจให้เขาเลย ธุรกิจร้านอาหารประมาณนี้ หลังจากน้องเขากลับไป ฝรั่งก็ตอนนี้ก็แชทคุยกัน คุยกันไปคุยกันมา เออก็กลับไปคราวเนี้ยจะไปทำเรื่องแต่งงาน น้องเขาเลยบอกว่าก่อนที่จะทำเรื่องแต่งงาน เธอต้องมาแต่งงานกับฉันตามประเพณีประเทศไทยก่อน ซึ่งประเพณีประเทศไทยก็คือจะต้องมีขันหมากแต่งงานจัดงานใหญ่โตเลี้ยงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือจัดงานเลี้ยงนั่นแหละคือฝรั่งเข้าใจนะคะทุกคนเข้าใจเขาบอกว่าโอเค จัดงานเลี้ยงโอเค แต่เขาไม่โอเคสำหรับเงินสินสอด ไม่โอเคสำหรับเงินสินสอด ซึ่งจริง ๆ น้องเขามีความคิดว่าฝรั่งคนเนี้ยรวย คือเขาทำงานในคาสิโนไม่รู้ว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ แต่เขาสามารถ support เราได้เต็มที่ขนาดนี้ น้องจึงขอบ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน เพื่อเป็นสินสอดให้แม่ แล้วก็เงินอีก200,000ซึ่งแล้วก็จัดงานต่างหากนะทุกคน ซึ่งฝรั่งก็อึ้งไป ฝรั่งก็อึ้งไปว่าทำไมต้องจัดงานแต่งงานแล้วต้องมีสินสอด มีซื้อบ้านซื้อรถไปให้พ่อให้แม่เธอ สาเหตุอะไร แล้วผัวคนแรกเธอพ่อของลูกเธอให้อะไรพ่อแม่เธอเหรอ น้องเขาก็บอกผัวคนแรกอ่ะไม่ได้ให้ เพราะว่าฉันไม่ได้แต่งงานกัน แต่มีลูกด้วยกันนะคุณไม่ได้แต่งงานกัน ฝรั่งก็เลยบอกงั้นฉันไม่แต่ง งั้นฉันไม่แต่งงานกับเธอ แค่จดทะเบียนสมรสกับเธอเฉยๆได้ไหม เพราะฉันคิดว่าฉันไม่สมควรที่จะไปซื้อบ้านซื้อรถให้กับพ่อแม่เธอโดยที่ว่า เออเธอก็มีลูกแล้ว แล้วต่อไปฉันก็ต้องส่งเสียลูกเธออีกทำไมฉันจะต้องทุ่มเทเงินขนาดนี้ ถ้าฉันจะทุ่มเทเงินขนาดนี้ ฉันมาซื้อรถป้ายแดงขับเองซะดีกว่าไหม นี่คือความคิดของฝรั่ง คือจริงๆน้องเขาก็บอกว่าพี่หนูไม่ได้คิดว่าฝรั่งเขาจะคิดแบบนี้คิดว่าคือเขาเทให้หนูทุ่มให้หนูขนาดนี้หนูคิดว่าสิ่งที่หนูเรียกร้องไปมันก็ไม่ได้เยอะสำหรับเขาเพราะการที่หนูไปใช้ชีวิตที่ประเทศเขาเขาก็พาไปกินร้านอาหารพาไปเที่ยวคไนเปอร์ไปอะไรคือเขาก็จ่ายแบบว่าไม่มีที่ว่าเฮ้ยเธอต้องประหยัดนะอะไรไม่มีเลยแถมหนูกลับมาก็ยังให้เงินก้อนหนูมาอีกหนูก็คิดว่าเรื่องการเรียกร้องแค่เนี้ย มันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายหรือว่าถ้าเขาบอกว่า แต่งงานแล้วก็มีเงิน200,000อย่างเดียวใช่ไหมได้ไหมอะไรเงี้ยจริงๆอะหนูคิดว่าหนูก็มีสิทธิ์เลือก หนูจึงไม่ยอม คิดไว้แล้วถ้าเขาต่อรองหนูก็จะไม่ยอมหนูก็ยื่นข้อเสนอเขาไปแล้วก็ด้วยความที่ว่าหนูอายุยังน้อยหนูก็อันนี้เป็นความผิดของหนูเองหนูก็ใส่อารมณ์ใส่เขาว่าคือเขาต้องให้หนูถ้าเขาไม่ให้หนูหนูจะไม่แต่งงานกับเขาเด็ดขาด ฉะนั้น เขาก็หยุดเรื่องการเดินเรื่องแต่งงาน แต่ก็ยังบินมาหาหนูอีกครั้งหนึ่ง แต่บอกว่าไม่แต่งงานแล้วนะเราจะอยู่กันแบบนี้คือจะส่งเงินให้แบบนี้แหละแต่ว่าไม่แต่งงานไม่จดทะเบียนสมรสไม่พาไปที่นู่นจะไม่ไปเปิดธุรกิจร้านอาหารคือไม่ทุกอย่างล้มเลิกแล้วคือฉันจะมาหาเธอแล้วก็เธอก็ไปหาฉันก็คือว่าให้อยู่กันแบบเหมือนแบบเนี้ย ถ้าวันหนึ่งแล้วน้องเขาก็เลยถามอ้าวแล้วถ้าวันหนึ่งวันใดถ้าเธอไม่รักฉันแล้วแล้วฉันจะอยู่ยังไงเขาก็บอกว่าก็ตามนี้เพราะฉันต้องงานแต่งงานกับเธอแต่เธอข้อเสนอเยอะเกินไปฉันไม่มีเงินฉันไม่ได้มาซื้อเธอนะฉันต้องการแต่งงานกับเธออันนี้พี่พูดตรงๆนะน้องการที่เราจะขอเงินสินสอดกับฝรั่งเนี่ย เราต้องพูดให้ฝรั่งเข้าใจแต่ถ้าพูดแล้วเขาไม่เข้าใจบางคนเขาไม่เข้าใจ เราก็อย่าต้องไปยื่นข้อเสนอที่แพงขนาดนั้นน่ะบ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคันน่ะ ป้ายแดงทั้งหมดน่ะน้องคิดว่ามันแพงไหมล่ะมันก็แพงเนาะถ้าอย่างที่เขาถามอะที่เขาถามเราว่าแล้วผัวคนแรกพ่อของลูกเนี่ย หนูได้อะไรมา เขาให้สินสอดไหมหนูก็ไปตอบเขาว่าไม่ได้เพราะฉันไม่ได้แต่งงานกับเขาเอาแล้วยังไงหนูต้องไปไอ้นี่แหละหนูถึงไปเรียกสินสอดเขาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะ อันนี้นะ พี่ไม่ได้ว่านะแต่โครงการที่เขาจะมอบให้หนูเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเงินเดือนก็ให้สูงพาไปเที่ยวพาอะไรค่าใช้จ่ายออกให้จริงๆถ้าหนูไปอยู่จริงๆนะพี่ว่าหนูอาจจะได้มากกว่าไอ้ที่บ้านที่รถนี่มันหลังจากแต่งงานไปแล้วเนี่ยถ้าขอเขาเนี่ยก็คงจะไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าหนูไปเปิดร้านอาหารหรืออะไรอย่างที่เขาบอกนะแต่นี่หนูเรียกร้องก่อนถ้าไม่งั้นจะไม่แต่งคือหนูยื่นข้อเสนอที่เยอะเกินไป แล้วคราวนี้น้องเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่แต่งงานนั้นเธอต้องซื้อคอนโดให้ฉัน น้องก็ได้ไปดาวคอนโด อันนี้น้องเล่าให้ฟังก็ไปดาวคอนโดเพราะคิดว่าพอมาทีไรเขาก็ตามใจทุกทีจะเอาอะไรเขาก็ให้คิดว่าถ้าไม่แต่งงานกันแล้วดาวคอนโดให้เป็นหลักประกันเราก็ยังดี สรุปแล้วน้องก็ไปดาวคอนโดเอาเงินทั้งหมดอะที่เขาให้มารวบรวมที่เขาให้มาไปดาวคอนโด แต่ก็ไม่มีเงินผ่อนนะทุกคน ไปดาวคอนโดแล้วก็จะกำลังจะทำเรื่องเข้าไปทำเรื่องเข้าธนาคารก็บอกว่ามันทำเรื่องเข้าธนาคารไม่ผ่านพอน้องไม่ได้มีงานมีการทำก็บอกกับฝรั่งว่าฉันตอนนี้ฉันซื้อคอนโดแล้วนะในกรุงเทพคราวนี้ ฉันยื่นธนาคารไม่ผ่าน ฉันอยากจะให้เธอรับผิดชอบเพราะว่าในขณะที่ฉันอยู่กับเธอฉันก็เป็นเมียเธอ แล้วต่อไปอนาคตถ้าเธอมาประเทศไทย หลังจากเราคอนโดเนี่ย เราก็ไม่ต้องพักโรงแรมไปพักคอนโดเนี่ย ดีสักกว่า ทุกคน ฝรั่งมีความรู้สึกว่าเราเป็นมิจฉาชีพ น้องเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจ่ายและเขาเทหนูทันที เขาบอกว่าหนูเป็นมิจฉาชีพที่ว่าเหมือนกับแบบเขาไม่ให้อันนั้นหนูก็จะเอาอันนี้ให้ได้ จริงๆแล้วหนูไปมัดมือชกเขาค่ะลูกหนูไปมัดมือชกเขา อันนี้ตอนนี้เขาได้เลิกกันแล้วนะคะ แต่ฝรั่งก็ยังติดต่อมาอยู่ แต่ว่าส่งเงินส่งทองให้ไม่ส่งแล้ว เหมือนเดิม เพราะว่าความรักมันจืดจางลงแล้ว แล้วข้อเสนอที่เรายื่นไปยื่นไปยื่นไปอ่ะมันเยอะมันลบความรักที่เขามีให้กับเราลบลงลบลงจนแทบจะไม่เหลืออะไร แต่ถามว่ายังติดต่อกันดีอยู่ไหมอะไรไหมก็ติดต่อกันดี แต่เขาก็ไม่ส่งเงินให้ใช้ เขาบอกว่าเนี่ยตอนนี้ลำบากนะอะไรเขาก็บอกว่าเธอก็ไปทำงานบาร์สิ เมื่อก่อนเธอก็ทำงานบาร์ คือมันเป็นอะไรที่เจ็บหัวใจ มันเป็นความผิดพลาดของหนูเองที่หนูไปยื่นข้อเสนอที่เยอะเกินไป ตอนนี้หลังจากเลิกผู้ชายคนนั้นมา ยังติดต่อกันอยู่นะคะ หลังจากเลิกกับผู้ชายคนนั้นมา ก็ยังไม่มีผู้ชายคนไหนที่มาทุ่มให้หนูเยอะเท่านี้ แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้หนูเยอะเท่านี้ มันเป็นความผิดพลาดของหนูเอง อันนี้เป็นความผิดพลาดของน้องเขานะคะ น้องเขามาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง อย่าไปด่าไปว่าเขา เขาพลาดเองที่ว่าไปยื่นคิดว่าฝรั่งรวยไปยื่นข้อเสนอแบบนั้นแบบนี้ อย่าคิดนะคะว่าฝรั่งรวยยื่นข้อเสนออะไรแล้วเขาต้องรับ ยื่นมากเกินไป เขาไม่ให้ แล้วเขาจะคิดว่าเราอะต้องการเงินเขามากกว่า ที่เขาเทเรา ก็เยอะแยะที่เรื่องแบบนี้นะฝรั่งแบบนี้ที่เทผู้หญิงไทยด้วยเรื่องแบบนี้ก็เยอะ แต่ที่เขายอมก็เยอะ แต่ถ้าเกิดหนูฉลาด หนูไม่ได้มีความรู้มากมาย หนูทำงานบาร์แล้วเจอเขาในเมื่อทำงานบาร์แล้วเจอเขา เขาทุ่มให้หนูขนาดนี้ ต่อไปถ้าหนูแต่งงานไปกับเขาไปเปิดร้านอาหารมีเงินมีทอง หนูอาจจะให้พ่อแม่เท่าไหร่ก็ได้ สร้างบ้านสร้างช่องเมียฝรั่งหลายๆคนเขาก็ทำแต่ฝรั่งอ่ะอยู่ๆเราว่าเธอต้องให้นั่นฉันให้นี่ฉันเขาไม่ใช่ธนาคารนะแล้วเราก็ไม่ใช่นางงามจักรวาลที่เขาจะต้องว่าเอาเงินทั้งชีวิตของเขามาทุ่มให้กับเราขนาดนี้ถึงจะได้ตัวเราไป แล้วแถมต้องเอาไปเลี้ยงอีก แล้วแถมเอาต้องไปเปิดกิจการร้านอาหาร การเปิดกิจการอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ได้ใช้เงินน้อยๆฉะนั้นหนูเรียกร้องเขามากเกินไปในความคิดของพี่ แต่น้องเขาก็รู้สึกผิดนะคะ เขาบอกตั้งแต่นั้นมาหนูไม่เคยเจอฝรั่งดีเท่าผู้ชายคนนี้อีกเลย แต่เขาก็ไม่รักหนูแล้ว ตอนนี้เขาก็มีคนอื่น แต่เขาไม่แต่งงานกับใคร เขาบอกว่าหนูเป็นรักแรกของเขา และเขาจะไม่แต่งงานกับใครทั้งสิ้น แต่ก็ไม่เอาหนูเหมือนกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไม่ด่าไม่ว่ากันนะคะ เขาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เจอฝรั่งแบบนี้แล้วจะไปเรียกร้องอุ้ยต้องนั่นต้องนี่ ช้าก่อนช้าก่อน ดูเขาก่อน ค่อยๆหยั่งเสียง ถ้าเกิดว่าโครงการที่เขาจะให้เราอันนู้นอันนี้เราค่อยๆคุยกับเขาเรื่องสินสอดถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ต้องพับโครงการนี้ไป ก็อย่างที่พี่บอกนี่แหละ ก็หลาย ๆ คนที่เข้ามาฟังนะ ถ้าติดต่อกับฝรั่งคุยกับฝรั่งจะแต่งงานกัน ถ้าคุยเรื่องสินสอดไม่เข้าใจเนี่ย ก็ควรจะพับไปก่อน ถ้าฝรั่งคนนั้นเป็นฝรั่งที่ดี ฝรั่งที่รวยนิสัยดี เราพร้อมที่จะเสียเขาไปไหม ถ้าเราจะต่อสู้เรื่องสินสอดจะเอาให้ได้ ยังไงเราจะเอาให้ได้ แล้วถ้าเขาเทเรา เราจะทำอย่างไร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ